สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬารายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับประสบความสำเร็จครับในทั้งฐานะเป็นชาติเจ้าภาพนะครับประเทศไทยก็จัดการแข่งขันได้อย่างเรียบร้อยนะครับทีมไทยของเราก็ทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ไปพ่ายอิหร่าน จึงได้ตำแหน่งรองแชมป์มาแต่ว่าก็ยังได้ตั๋วเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายนะครับในปีหน้านี้ ส่วนทีมชาติอิหร่านนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆสมกับเป็นแชมป์เก่ามายาวนานต่อเนื่องหลายสมัยแล้วก็เป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียแน่นอนว่าอิหร่านเนี่ยคือทีมระดับโลกนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทีมไทยจะก้าวไปถึงจุดนั้นไม่ได้นะครับทีมไทยของเราก็สามารถที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้นะครับด้วยสาเหตุนี้ครับก็ทำให้กระแสของกีฬาฟุตซอลในประเทศไทยนั้นมีความคึกคักตื่นตัวเป็นอย่างมากครับ ด้านหลังของผมนั้นก็เป็นการแข่งขันฟุตซอลนะครับไอมาเน่ไทยแลนด์ในระดับมัธยมศึกษาครับวันนี้มีทั้ง U15 แล้วก็ U18 ครับรวมไปถึงในระดับมหาวิทยาลัยด้วยด้านหลังครับเป็นรอบชิงชนะเลิศของ U18 ครับเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างทีมหล่มสักวิทยาคารนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ทีมศรีสำโรงชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยครับใครชนะนัดนี้นะครับก็จะได้คว้าแชมป์ไปครองแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในวันนี้เราก็จะได้รู้ว่าทีม U15 ทีมไหนก็ที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ทีมระดับอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองวันนี้ติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตซอลรายการไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอล Qualify The Championship 2024 ครับ คู่ชิงชนะเลิศรุ่น U18 ปีนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์นะครับ จากจังหวัด สุโขทัยพบกับหล่มสักวิทยาคมนะครับในรุ่น U18 นะครับสนุกนะครับคู่นี้ครับใครจะเป็นแชมป์ของ ภาคเหนือนะครับ
มาดูและแอปผู้เล่นคนแรกนะครับ ศรีสำโรงมีทัศพงษ์แก้วคงพานอัศวินเกียรติพันธ์อภิวัฒน์คงรอดชินพงษ์ตันแก้วและธีรพัฒน์จันทนามเป็นผู้รักษาประตูนะครับทางด้านหล่มสักมีปัญจกรจันจิตรัตศาสตร์ขันตีเศรษฐพงษ์ยังทะเลชนะชัยชนะและประพลทีจันมาครับ ใครชนะจะคว้าทุนการศึกษา 30,000 บาทนะครับในภาคนี้ครับแล้วก็ได้ตั๋วไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ธรรมศาสตร์ครับในรอบประเทศครับจะเจอกับแชมป์อีกทั้ง3ภาคครับ ฟรีคิกครับของหล่มสัก จะเล่นสูตรไหนฮะคือออกมาลูกนี้เดียวๆแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โห รัฐศาสตร์ขันตีครับเล่นหมายเลข 10 ออกนำแล้วครับทีมจากเพชรบูรณ์ครับ โอ้เนี่ยได้เฮลั่นเลยครับกองเชียร์ ไปครับสำหรับศรีสำโรงครับ ยกขึ้นมา เหลาเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห จังหวะยิงเหมือนจะวางเท้าไม่ดีครับ ลูกยิงของทัดพงแก้วกงพาน คืนหลังมายิงขวาอีกทีนึงยังไม่ผ่าน เกมที่แล้วนี่ศรีสำโรงเกมรับนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ โดยเฉพาะทางด้านพิรพัฒน์จันทนามผู้รักษาประตูนี่เซฟอุตลุดเลยครับเกมที่แล้วเกมนี้เสียไป1ลูกแล้วครับยัดเข้าในมาแล้วหล่มสักเอี้ยวขวาลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ เอาแล้วก็ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จครับโอ้สูตรแอร์ไลน์มาอีกแล้วครับศรีสำโรง โอ้โห โอ้สูตรนี้ติดอีกแล้วครับ มาแล้วครับศรีสำโรงแอร์ไลน์ โอ้เสมอกัน 1-1 ครับ นี่ assist อีกครั้งครับ บอลจากมอสนะครับขึ้นคว้าขึ้นมาโอ้โหโขกก่อนครับลูกนี้ เป็นทางด้านหมายเลข3ครับทัดพงแก้วกงพาน นัดที่แล้วก็โขกได้ครับ กลับมา 1-1 ฮะ โอ้ในนาทีที่10ครับ ขาบอลขึ้นมาครับชนะชัยชัยชนะ ให้ทางด้านปัญจกรจันจิต ใน YouTube ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับตอนนี้เกือบจะ300คนแล้วครับ เข้ามาแล้วเอาแทนไทยลงมาครับหมายเลข16ครับหน้าเป้าอีกหนึ่งคนของทางด้านลมศักดิ์ แทนไทยไปบังให้เพื่อนหัวทิ้งลูกนี้ เคาะกันเล่นอยู่2คนครับ ชนะชัยชัยชนะให้ทางด้านรัฐศาสตร์ออกไปด้านขวาครับปัญจกรจันจิตปัญจกรโยก มาแล้วเข้ามาลูกนี้ยังติดบล็อกแล้วศรีสำโรงจะสวนขึ้นมาครับ ขึ้นมา2คน2ต่อ3ยัดมาเสา2ลูกนี้โอ้โห บอลแรงเกินไปครับ ต่อไปภาคอะไรครับภาคกลางครับอีก2วันครับวันที่3นี้ครับที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ยัดมายังปัดทิ้งได้ครับประพลทีครับ คิกอินครับของศรีสำโรงเข้าในมาประพลทีปัดทิ้งแล้วเพื่อนดูครับควบขึ้นมาสวนขึ้นมาครับรัฐศาสตร์ยกมาเดี่ยวเดียวชนะชัยชัยชนะรัฐศาสตร์ขันตีลูกนี้ยังติดเสียเจ้ามอสครับโอ้โห โอ้มาอีกแล้วลูกนี้สไลด์ดักไว้ได้ศรีสำโรงจะเอาบ้างครับจับขวาแล้วโยกขวาปั่นโค้งๆลูกนี้ยังติดบล็อก โอ้ลอดขามาได้ครับลมศักดิ์หนีมาอีกหนึ่งด่านได้ฟาวครับ จี้เขาใส่ครับเดียวๆมาแล้วเอี้ยวขวาสุดท้ายโอ้โห จบครึ่งแรกก่อนครับ โอ้สุดมันเลยครับครึ่งแรกครับครึ่งแรกเสมอกันที่ 1-1 ครับระหว่างศรีสำโรงจากสุโขทัยกับหล่มสักจากคณะเพชรบูรณ์ รัฐศาสตร์ขันตีครับ ครึ่งหลังนี่หล่มสักจากบุกจากซ้ายไปขวานะครับเสื้อสีขาวครับ มาให้กับปัญจกรจันจิตกับหลังไปรัฐศาสตร์ขันตี ปัญจกรจันจิต หน้าปากประตูแล้วลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับ โอ้เกือบได้ครับศรีสำโรง ลูกชุลมุนนะปากประตูครับ หัวทิ้งไปก่อนครับลมศักดิ์ ยกแอร์ไลน์มาอีกรอบครับทุบทิ้งเลยครับประพลที อาจารย์กมลเรียกครับ ดูหลายรอบครับ โอ้แล้วกระเป๋าข้างเป็นใบแดงครับ ประพลที คือรับครั้งแรกหลุดมือแล้วครั้งที่เราไปรับนอกกรอบโดยที่วิถีบอลนะเข้าเท้าของทางด้านผู้เล่นของศรีสำโรงนะครับ อัศวินครับให้อภิวัตรคงรอดจริงลูกนี้ยังติดบล็อกครับ อีกทีหนึ่งก็ยังอยู่ครับ ยังรับได้ครับ พาขึ้นมาครับหล่มสัก ตวัดใน ลูกนี้ผู้ตัดสิน ให้ฟาวครับ เหลือ5 วิครับทั้งสองทีมเหมือนจะพอใจรอจุดโทษเลยครับ เข้าขวายิงลูกนี้ยังสกัดไม่ได้ครับ แล้วก็จบ40 นาทีครับเสมอกัน 1-1 ครับระหว่างศรีสำโรงกับหล่มสักครับ ต้องวัดกันที่การดวลจุดโทษครับ เพื่อหาแชมป์โซนภาคเหนือในรุ่น U18 ครับ ไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โหอัศวินอภิวัฒน์คงรอดครับ โอ้ดูว่าเป็นเซฟหรือว่าชนเสาเองครับ ชนะชัยชัยชนะลูกนี้ก็ง่ายๆเลยครับ ไปคนละฝั่งนะครับกับทางด้านพีรพัฒน์จันทนาม เรียบร้อยเลยครับกลางประตูครับทัดพงศ์ ลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ โอ้ยิงดีทั้งสองคนเลยฮะลูกนี้ยิงไปด้านขวาของตัวเองครับ สุภชัยครับ เรียบร้อยเลยครับกลางประตูครับ นี่ครับไปด้านทางเดิมอีกแล้วครับโอ้โห คนที่สี่ครับของ ศรีสำโรง เอาแรงเข้าสู้ครับ ณัฐกิจครับไม่พลาดครับต่อไปคนที่สี่ครับของทางด้านหล่มสัก แทนไทย ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับกลางประตูครับ คนสุดท้ายครับวัดกันเลยครับ ถ้ายิงไม่เข้า หล่มสักจะคว้าแชมป์ครับU18 ณัฐพงศ์ ลูกนี้ครับยังต่อลมหายใจได้อีกหนึ่งเฮือกครับ ลูกสุดท้ายของหล่มสักครับยิงเข้าเพื่อคว้าแชมป์ครับ เป็นหมายเลข10ครับ รัฐศาสตร์ขันตีครับตัวคีย์แมนตัวหลักตัวสำคัญเลยครับ ยิงเข้าหล่มสักจะคว้าแชมป์U18 โซนภาคเหนือครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เป็นโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมครับ เอาชนะจุดโทษธนศรีสำโรงไป6-5ครับ สกอร์รวมในเกมนะครับคว้าแชมป์ ไอเมเน่ไทยแลนด์ฟุตซอล Qualify The Championship 2024 ในรุ่น U18 คนภาคเหนือครับศรีสำโรงอกหักเป็นครั้งที่2ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีมโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจากจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับที่เอาชนะจุดโทษศรีสำโรงชนูปถัมภ์จากสุโขทัยไปได้นะครับได้คว้าแชมป์นะครับไอมาเน่ไทยแลนด์ U18 รอบคัดเลือกโซนภาคเหนือต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับปรบมือ วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกดีใจขนาดไหนครับ
โอ้ เล่นเล่นได้ตามแผนครับ
ครับผม
เหลือจังหวะโต้กลับแต่ไม่ชัวร์เองน่าจะชัวร์กว่านี้
ตอนยิงจุดโทษนี่รู้สึกไงบ้างครับบีบหัวใจไหมครับ
โอ้สุดๆครับ ซ้อมมา เก็บตัวมานานครับประสบความสำเร็จตามที่เป้า
มีอะไรอยากจะขอบคุณน้องๆ
ขอบคุณทุกอย่างเป็นพี่เป็นน้องเป็นเชฟเป็นคนขับรถอยู่กับเขาตลอดเป็นทุกอย่างให้เขาครับ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ก็ขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองกองเชียร์ที่มาเชียร์
โอเค
ขอบคุณจริงๆครับประสบความสำเร็จครับได้ไปต่อ
ฝากพี่น้องเพชรบูรณ์ติดตามต่อด้วย
เพชรบูรณ์ครับเราได้ไปต่อที่ มินิลีกครับ
ครับผม
ที่ธรรมศาสตร์
ติดตามเชียร์ด้วยครับ
ขอติดตามเชียร์ต่อไปครับ
โอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางทีมหล่มสักวิทยาคมด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ในโซนคัดเลือกภาคเหนือไปครองนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผู้ที่ยิงลูกจุดโทษเป็นลูกสุดท้ายตัดสินแชมป์ให้ไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องปาโต้นะครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายนายรัฐศาสตร์ขันตีครับ
อะไรนะ
นายรัฐศาสตร์ขันตีครับ
รัฐศาสตร์
ครับ
ขันตีชื่อเล่นปาโต้
ปาโต้ครับ
เป็นพี่คนโต
พี่คนโต
แสดงว่าที่บ้านชอบเอซีมิลานนะครับเลยตั้งชื่อว่าปาโต้มีน้องไหมครับ
มีครับ
น้องกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนน้องชื่ออะไรบ้างครับ
ปาร์ตี้กับปาต้าครับ
โอ้โหปาโต้ปาตี้ปาต้านะครับโอเคมาพูดเรื่องในเกมหน่อยวันนี้เกมลูกเกมเราเป็นไงบ้างเรา happy ไหมกับลูกเกมวันนี้
happy ครับแต่เหลือแค่ว่ายังจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายยังไม่ได้ครับ
เพราะว่าเรายิงนำก่อนด้วย
นำก่อนครับ
แล้วก็ไปโดนตีเสมอ
โดนตีเสมอแล้วก็ได้ตีบอลใส่ครับแต่จบไม่คมเองครับ
ตอนตีเสมอนี่รู้สึกกดดันไหมครับ
ไม่ครับ
แล้วตอนยิงจุดโทษนี่กดดันไหมครับเครียดไหมครับ
ไม่เครียดครับ
คิดว่ายิงเข้าแน่ชนะแน่
มั่นใจในตัวเองครับ
เราเนี่ยเป็นคนยิงตัดสินแชมป์ในลูกสุดท้าย
ครับ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ก่อนยิงคิดอะไรอยู่
คิดว่าต้องเอาแชมป์กลับไปเพื่อคนที่บ้านแล้วก็คนที่จังหวัดครับ
แล้วสุดท้ายปาโต้ก็ทำได้จริงนะครับที่สามารถคว้าแชมป์กับเพชรบูรณ์ได้โหนี่ข้ามภูเขามาหลายลูกเลยนะข้าม เขาภูเขาค้อใช่ไหมมาพิษณุโลก
เขาขอพิโลก
แล้วก็ข้ามมาสุโขทัยมาจังหวัดตากนี่โหคนละมุมเมืองเลยสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณ
ใช่ครับ
คุณเพื่อนๆที่โรงเรียนกองเชียร์คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็ชาวอำเภอหล่มสักไหมอ่ะพูดเลย
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณรายการไอมาเน่ครับที่ทำให้ผมได้แสดงศักยภาพในวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมขอบคุณกองเชียร์ที่มาในวันนี้ครับพวกผมก็ทำได้แล้วครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับนี่ดึงแขนมาสัมภาษณ์ด้วยแบบไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรกันเลยนะน้องปาโต้ก็พูดได้ดีด้วยแล้วก็อนาคตนี่อยากเป็นอะไร
ก็อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอะไรอย่างนี้นักฟุตซอลทีมชาติครับ
สโมสรที่เราชื่นชอบต่างประเทศชอบทีมอะไร
ต่างประเทศก็บาร์เซโลนาครับ
ชอบบาร์เซโลนาและสโมสรไทยล่ะ
สโมสรไทยก็ห้องเย็นท่าข้ามกับ ไอราชภัฏเพชรบุรีครับ
อ๋อก็ไม่แน่นะครับห้องเย็นท่าข้ามนะครับกับราชภัฏเพชรบุรีนะครับ จับตามองไว้เลยเดี๋ยวนี่อาจจะเป็นสมาชิกใหม่ของท่านในอนาคตนะครับวันนี้ขอบคุณปาโต้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับ
และนอกจากนั้นนะครับ การมาจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกที่จังหวัดตากในครั้งนี้ ทางบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์ยังได้ให้การสนับสนุนเยาวชนในพื้นที่ ในด้านการกีฬาแก่โรงเรียนถนอมราชบำรุงจังหวัดตาก ซึ่งนักกีฬาของโรงเรียนส่วนใหญ่นะครับ เป็นเด็กนักเรียนชนเผ่าที่หมู่บ้านของพวกเขาอยู่บนดอยสูง ห่างไกลจากโรงเรียน ทำให้พวกเขาได้รับโอกาสทางการศึกษาและการกีฬาควบคู่กันไป ช่วงนี้เราไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันเลยครับ
ครับต้องขอบคุณทางไอมาเน่เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาฟุตซอลในภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะจังหวัดตากซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับต้อง แล้วก็มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กมีเป้าหมาย นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสในการศึกษาต่อนะครับจากความสามารถพิเศษของเด็กๆที่มีความสามารถด้านนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางไอมาเน่ครับผม ครับสำหรับนักเรียนของถนอมราชบำรุงนะครับ มีห้องเรียนกีฬาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะครับในด้านกีฬาต่างๆนะครับมีโค้ชที่คอยฝึกซ้อมนะครับมีโค้ชบังนะครับก็จะไป หาเด็กที่มีความสามารถในพื้นที่ทุรกันดารนะครับเพราะว่าสภาพของภูมิประเทศของจังหวัดตากเนี่ยนะครับเป็นเด็กชาวเขาซะส่วนใหญ่นะครับเด็กทั้งทีมของผมเนี่ยเป็นเด็กชาวเขาทั้งหมด นะครับเป็นเด็กกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเป็นเด็กกะเหรี่ยงเด็กม้ง นะครับที่รวมกลุ่มกันมาประมาณสัก 5-60 คนนะตอนนี้นะครับแล้วก็ทำทีมกันมาประมาณ1ปีนะครับที่ได้รวบรวมเด็กมาอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดตากนะครับเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็เสริมสร้างทักษะทางด้านกีฬาให้กับนักเรียนนะครับเพื่อส่งต่อให้เด็กได้มีโอกาสในการศึกษาต่อนะครับสู่เป้าหมายของเด็กๆทุกคนครับครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดตากนะครับก็ขอฝากแรงเชียร์ นะครับแรงใจนะครับให้กับเด็กๆจังหวัดตากนะครับที่ขาดโอกาสแล้วได้รับโอกาสครั้งนี้นะครับทั้งจากโรงเรียนด้วยและจากไอมาเน่ด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในหลายๆเรื่องนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวตากนะครับตั้งความหวังกับทีมฟุตซอลถนอมราชบำรุงได้เลยครับเราจะสร้างผลงานอย่างเต็มที่และจะส่งเสริมให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสที่จะได้รับการศึกษาที่ดีต่อไปในอนาคตครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
หนูรู้ว่าพวกพี่ๆอ่ะ
มาเยอะมาก
ชอบเล่นมือถือก่อนนอน
งานเสร็จหรือยังครับ
งานเยอะ แต่ขอแค่คืนเดียว นอนให้เพียงพอ แล้วไปบริจาคเลือด แค่นอน เราก็ช่วยชีวิตคนได้ ขอบคุณค่ะ
สรุปผลรอบคัดเลือก ไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอล Qualifiers The Championship 2024 โซนภาคเหนือ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จังหวัดตาก ทีมที่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในรอบประเทศก็มีดังนี้ครับ ในรุ่น U15 ก็เป็นของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติจากจังหวัดนครสวรรค์ ในรุ่นอายุ 18 ปีก็เป็นโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนในรุ่นอุดมศึกษานั้นก็เป็นโควต้าของทางด้าน มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปาง จังหวัดลำปางครับ ทั้ง 3 ทีมนี้ก็จะได้เป็นตัวแทนภาคเหนือครับ ไปแข่งขันในรอบประเทศ เพื่อที่จะหาทีมเข้าร่วมลีกสูงสุดของไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับ โดยพิธีปิดการแข่งขันและก็พิธีมอบรางวัลได้รับเกียรติจาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักบริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สริญญา สุภัทรานนท์ รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ และคุณภาคภูมิบุญประมุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขต 3 ได้ขึ้นเป็นประธานในการมอบรางวัลต่างๆให้แก่นักกีฬา ช่วงนี้ไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้ใหญ่แต่ละท่านกันเลยครับ
เนื่องจากว่ามีทาง ของไอมาเน่นะครับได้มาประสานงานเพื่อที่จะขอใช้สนามนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วโดยปกติในสนามนี้เราจะให้เช่าเนาะแต่ด้วยความว่าเราจัดร่วมกันกับไอมาเน่นะครับ เลยขอให้ใช้สนามร่วมกันครับ แล้วก็เป็นการ เป้าหมายหลักๆ คือเราอยากได้การประชาสัมพันธ์มหาลัยด้วยนะครับ ก็เลยว่ามทรเรามีสนามที่น่าจะเป็นที่ที่ดีที่ดีสุดของจังหวัดตากก็เลยเป็นประชาสัมพันธ์มหาลัยด้วยครับ
ถ้าน้องๆนักศึกษานะคะที่มีความสามารถทางด้านกีฬานะคะ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเรา มีทุนการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความสามารถทางด้านกีฬาค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสมัครได้เลย เราจะมีทุนการศึกษาให้นะคะ แล้วก็มีฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ คอยประสานงานในเรื่องการรับสมัคร แล้วก็เลือกเรียนในสาขาที่มีความถนัดกับตัวน้องๆเองค่ะ
ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับชมรมนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับจังหวัดตากที่ได้มาจัดการแข่งขันฟุตซอลนะครับของ ที่สถาบันราชมงคลจังหวัดตากในวันนี้ ก็ถือว่าการกีฬามีความสำคัญนะครับที่ทำให้ เด็กและเยาวชนตลอดประชาชน มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ไปยัง การแข่งขันกีฬาและทำให้นักกีฬาใช้เวลาให้ว่างประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยภาพรวมก็ยินดีมากๆครับที่ได้มีทัวร์นาเมนต์นี้เกิดขึ้นจังหวัดตาก
ท่านสสเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะส่งเสริมหรือว่าพัฒนาหรือว่าผลักดัน วงการกีฬาในจังหวัดตากให้กับเด็กๆยังไงบ้างผม
ก็ในฐานะผมก็เป็นคนกีฬา เก่านะครับก็เล่นกีฬาหลายประเภทในอดีตนะครับแล้วก็มีความคลุกคลีกับพี่น้องคนกีฬาจังหวัดตากเป็นอย่างสูงนะครับที่ผ่านมาก็ได้ทำงานเกี่ยวกับชมรมกีฬามาตลอด ก็ ตั้งใจไว้ว่านะครับถ้ามีโอกาสได้เข้าไปทำงานในสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ก็จะพยายามผลักดันกีฬาทุกชนิด ให้สู่ความเป็นเลิศนะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับชมรม นะครับฟุตซอลอุดมศึกษานะครับที่ มีความแนวคิดเดียวกับพวกเราคืออยากจะมุ่งเน้นให้นักกีฬาของจังหวัดตากคนตาก มีความเป็นเลิศทางกีฬาและสร้างอาชีพได้ก่อให้เกิดรายได้แก่ครอบครัว
ช่วงนี้เรามีสรุปผลการแข่งขันกีฬาคอร์ฟบอลชายหาดในรายการ IKF World Beach Korfball ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-28 เมษายนที่ผ่านมา ณ หาดจอมเทียน เมืองพัทยา ที่มีทีมนักกีฬาจาก 18 ประเทศทั่วโลกเข้าแข่งขัน รวมทั้งทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ โดยแชมป์ในครั้งนี้ก็เป็นของทีมนักกีฬาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ที่ชิงชนะเลิศกับทีมไชนีสไทเป และสามารถเอาชนะทีมไชนีสไทเปไปได้นะครับ รองแชมป์ก็เป็นของทีมไชนีสไทเป ส่วนทีมไทยของเรานะครับ ถึงแม้จะเป็นรองแชมป์ ก็ถือว่าทำผลงานได้เป็นที่น่าประทับใจ จบอันดับที่ 11 และยังมีโอกาสลุ้นทำคะแนนเพื่อไปแข่งขันเวิลด์เกมที่ประเทศจีนในปีหน้าอีกด้วย ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันกันเลยครับ ครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับ U15 ก็คือสวนกุหลาบนครสวรรค์นะครับ U18 ก็เป็นทางด้านหล่มสักวิทยาคมนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ในรุ่นอุดมศึกษาก็ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางครับที่ได้เป็นตัวแทนเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายก็ต้องไปวัดกับตัวแทนทั้ง 4 ภาคนะครับถึงจะได้ 2 ทีมที่ขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดนะครับก็ติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ